สวัสดีครับ พี่น้องผู้ไทและพี่น้องผู้สนเจอวัฒนธรรมผู้ไท ที่ฮักแพงคู่คนครับ มื้อนี้ข้อยละพาพี่น้องมาฝึกเว้าภาษาผู้ไท ผ่านกิจกรรมกำหนดการงานวันผู้ไทโลกเท้อที่ 13 ระหว่างวันที่ 9 10 มีนาคม 2567 ณ อำเภอหนองสูงครับ สำหรับคำขวัญวันผู้ไทโลกเท้อที่ 13 นะครับ ก็มีการโหวตเดียว ปรากฏว่าคำขวัญที่ได้รับการโหวตสูงสุดก็คือคำขวัญที่ว่า ตุ้มโฮมฮักแพง เบิ่งแยงผู้ไทโลกเท้อที่ 13 ไปยามเดียวสู่ปี สืบสานประเพณีพี่น้องผู้ไทเฮานะครับ ความจริงแล้วนะครับ งานผู้ไทโลกเฮามีงานติดต่อเดียวอยู่สามงานนะครับ วันที่ 8 เป็นงานวันสตรี วันที่ 9 เป็นงานโฮมเหง้าเผ่าผู้ไทไหว้พระไกรสรราชเมืองหนองสูง วันที่ 10 คืองานวันผู้ไทโลกเท้อที่ 13 นะครับ เป็นงานต่อเดียวสามมื้อเลยนะครับ แต่มื้อนี้ผมเว้าให้ฟังเฉพาะงานวันผู้ไทโลกมื้อที่วันที่ 10 นะครับ ส่วนวันที่ 9 กิจกรรมที่น่าสนเจอนะครับ ก็คือจะมีการเดินแบบนะครับ นอกจากเชิญพี่น้องชม ช็อป ชิม ใช้ แชะ แชร์ ในถนนคนเดินของเมืองหนองสูงแล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมพิเศษขึ้นมาก็คือการเดินแบบผู้ไท เดินแบบผ้าผู้ไท ผ้าพื้นเมืองนะครับ พี่น้องผู้ใดสนเจอ เยอะมาร่วมกิจกรรมเดินแบบนะครับ ในแลงวันที่ 9 มีนาคมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่วิสาหกิจชุมชนนะครับ ค่าสมัครคนละ 200 บาทนะครับ ราคามีแพงนะครับ ส่วนกิจกรรมในวันที่ 10 มีนาคม ซึ่งเป็นวันผู้ไทโลกเทื่อที่ 13 นั้นนะครับ ก็ขออนุญาตเว้าพอสังเขปนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาผู้ไทไปนำพร้อม กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ลงทะเบียนผู้เข้ามาร่วมงาน ณ หมู่บ้านผู้ไทโลก ฮิมหนองน้ำสาธารณะหนองสูง คำว่าฮิมก็คือริมนะครับ เบิ้งนะครับ เบิ้งก็คือชมนะครับ เบิ้งนิทรรศการภาพถ่ายผู้ไทโลกนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายภาพที่ระลึกวันผู้ไทโลก ผู้เลอเสื้อชุดผู้ไทมานะครับ ทางสมาคมผู้ไทโลกและมีซุ้มเพื่อถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อฟรีนะครับ ถ่ายแล้วก็จะปริ้นขนาด A4 ให้ท่านถือกลับไปเป็นที่ระลึกได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้เลอสนเจอมื้อนั้นนะครับ ให้แม้นอย่าถ่ายรูปฟรี เฮ้อเสื้อชุดผู้ไทมานะครับ แล้วก็เชิญเบิ่งนิทรรศการแบบมีชีวิตนะครับ ผามผ้าพื้นเมืองผู้ไทหนองสูง สืบสานลายผ้า สานต่อภูมิปัญญาคนผู้ไทนะครับ ซิ่นทิว ซิ่นไหมแพรพัน ปี้ขับขานเผ่าพันธุ์ผู้ไทนะครับ เบิ่งกิจกรรมเดินหน้ากฎหมายชาติพันธุ์ เบิ่งนิทรรศการมาลัยไม้ไผ่ผู้ไทกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เบิ่งการแสดงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าแพรพันธุ์ผู้ไทโลกนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ จะเอามาแสดงอยู่หมู่บ้านผู้ไทโลกนะครับ ทุกจังหวัดทุกประเทศที่มาร่วมงานนะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับ ก็เชิญพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดที่เฮาเชิญมานะครับ เชิญมา มาพบเดี๋ยวนะครับ ที่เอารถเฮามาจอดนะครับ พี่น้องผู้ไทจังหวัดต่างๆ ที่ทางสมาคมผู้ไทโลกเชิญมา รวมทั้งพี่น้องจาก สปป. ลาว และเวียดนามนะครับ ก็มาพบเดี๋ยวนะครับ เอารถมาจอดไว้อยู่สนามโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงนะครับ แล้วก็มาร่วมงานนะครับ บางคนอาจจะมาฮอดตอนเที่ยง หรือมาฮอดตอนเช้าครับ ฮอดตอนเช้าก็ไปเบิ่งงานก่อนนะครับ เข้าไปร่วมงานก่อน ส่วนพี่น้องผู้เริ่มมาฮอดเที่ยงพอดีก็ถือโอกาสกินข้าวเที่ยงนำเดียวอยู่โรงเรียนชุมชนเลยนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวก็เฮอจอดอยู่สนามกีฬากลางนะครับ เฮาละมีการเลี้ยงอาหารเที่ยงพี่น้องผู้ไทที่เฮาเชิญมานะครับ ทั้ง 11 จังหวัด สองประเทศ อยู่โรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวก็สามารถซื้อนะครับ ชิมช็อปอยู่ในถนนคนเดินนะครับ เขาจะมีร้านค้ามาจำหน่ายทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้านะครับ ผ้าผู้ไทย เวลา 9:30 น.นะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ มีการแสดงเครือข่ายผู้ไทย บ้านเล่าใหญ่ อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ การแสดงเครือข่ายผู้ไทยบ้าน ด่านม่วงคำจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดสกลนครนะครับ ช่วง 9:30 ฮอด 12 นาฬิกานะครับก็จะมีการเสวนาวิชาการ โครงการสืบสานลายผ้าสานต่อภูมิปัญญาคนผู้ไทย สู่การพัฒนาระบบฐานข้อมูลภูมิปัญญาวัฒนธรรมชาติพันธุ์ผู้ไทยนะครับระดับตำบลนะครับ แล้วก็ มีการก้าวเปิดเวทีเสวนาโดยดร.วิทยาอินาลานายกสมาคมผู้ไทยโลกนะครับ เวลาเที่ยงนะครับก็พักรับประทาน กินข้าวเที่ยงนะครับพี่น้องผู้ไทยที่เราเชิญมาก็กินอยู่โรงเรียนชุมชนส่วนนักท่องเที่ยวก็ตามสบายนะครับตามซุ้มอาหารที่มีหายอยู่ในงานนะครับ ตอนบ่ายนะครับก็มีเวทีเดินหน้ากฎหมายชาติพันธุ์ นะครับ และ เวลา 15 นาฬิกาฮอด 16 นาฬิกานะครับจะมีกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ เบิ่งการแสดงเครือข่ายผู้ไทยบ้านคำเดย ผู้ไทยบ้าน สายหน้าดงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ เบิ่งการแสดงเครือข่ายผู้ไทยโลกบ้านป่าข่า อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ พอฮอดเวลา 16 นาฬิกานะครับ จะมี มหกรรมนะครับ ทางวัฒนธรรมตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีขบวนแห่นะครับไปตั้งขบวนแห่ผู้ไทยโลก ทั้ง 11 จังหวัด 2 ประเทศ แล้วก็ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมของตำบลต่างๆทั้ง 6 ตำบลในอำเภอหนองสูง อยู่ ข้าง เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือนะครับ แล้วก็เริ่มเคลื่อนขบวนเวลา 16 นาฬิกา 39 นาทีนะครับ ไปตามถนนกลางบ้านหนองสูงนะครับ ถนนกลางเมืองหนองสูง แล้วก็ผ่านหน้าวัดไปฮอดอนุสาวรีย์พระไกรสรราชเจ้าเมืองหนองสูงอยู่ฮิมหนองนะครับ ประธานในพิธีก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพิ่นละเดินทางมาแล้วก็พักเพื่อรับชมขบวนแห่นะครับ อยู่ร้านกาแฟโฮมแลนด์นะครับ จากนั้นก็จะมีขบวนกองตุ้มนะครับ มาแห่ขบวนของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เข้าสู่พิธีงานนะครับ เมื่อขบวนกองตุ้มได้แห่ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าสู่เวทีนะครับ เวทีกลางแล้วนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ และท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก็ละเบิ่งการฟ้อนผู้ไทยนะครับ เขาเรียกว่าลำโฮมเหง้าเผ่าผู้ไทยนะครับ คือพี่น้องผู้ไทยที่มาร่วมงานมื้อนั้นนะครับ เฮาละลำ เฮาละฟ้อนพร้อมเดียวตามลีลาของแต่ละคนนะครับ มาละเกิดภาพสวยงาม ภาพซับนะครับ ที่เป็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์ในการจัดงานของผู้ไทโลกเทื่อที่ 13 นี้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะมาสร้างภาพประวัติศาสตร์นำเดียวกับเสื้อชุดผู้ไทยมาเหมือนนั้นนะครับ แล้วก็มาฟ้อนนำเดียวนะครับ ใช้เวลาฟ้อนประมาณ 9 นาทีนะครับ จากนั้น ดร.วิทยา อินาลา นายกสมาคมผู้ไทโลกนะครับ จะแสดงวิสัยทัศน์และกล่าวต้อนรับพี่น้องผู้ไทยนะครับ กล่าวต้อนรับพี่น้องผู้ไทยที่มาร่วมงานนะครับ ต่อจากนั้น เอกอัครราชทูต สปป.ลาว ประจำประเทศไทยนะครับ กล่าวแสดงความยินดีในนามผู้ไทย สปป.ลาวนะครับ นายอำเภอหนองสูงกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ประธานในพิธีคือผู้ว่านะครับ ราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ จะมอบรางวัลการประกวดกิจกรรมของงานโฮมเหง้าเผ่าผู้ไทยที่จัดประกวดตั้งแต่วันที่ 9 มีนานะครับ แล้วก็มีการส่งมอบธงสมาคมผู้ไทโลกเฮ้อเจ้าภาพจัดงานผู้ไทโลกเทื่อที่ 14 คือผู้ไทเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะครับ ประธานในพิธีนะครับ พร้อมแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็จะไปย่างเลาะตูบนะครับ เดินตระเวนไปชมซุ้ม ตูบก็คือซุ้มนะครับ เพื่อเบิ่งนิทรรศการสาธิตวิถีชีวิตผู้ไท 6 ตำบล แล้วก็ผู้ไทโลกนะครับ ผู้ไท 6 ตำบลของอำเภอหนองสูง แล้วก็หมู่บ้านผู้ไทโลกนะครับ จากนั้นก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ผูกแหนฮ้องหวัน วันผู้ไทโลกเทื่อที่ 13 ก็คือผูกแขนร้องขวัญนะครับ ก็เรียกว่าผูกแหนฮ้องหวัน ในภาษาผู้ไทนะครับ จากนั้นก็เบิ่งการแสดงวงปี่ วงออเคสตราปี่ผู้ไท 180 ปี เมืองหนองสูงนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงวงออเคสตราปี่ผู้ไทนะครับ เทื่อแรกในโลกนะครับ ยังมิเคยมีการแสดงวงออเคสตราปี่ผู้ไทมาก่อนนะครับ เทื่อนี้เป็นการแสดงเทื่อแรกในโลก เพราะนั้นถือว่าเป็นการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ด้านปี่ผู้ไทนะครับ ต่อจากนั้นก็เบิ่งกิจกรรม มีแม่นเบิ่งนะครับ เฮามาร่วมกิจกรรม ขณะที่มีการแสดงวงออเคสตรา ก็จะมีการกินข้าวโหมพา กินปลาโหมถ้วย กินกล้วยโหมหวีนะครับ พี่น้องที่เฮาเชิญมานะครับ ร่วมงาน รวมทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถมานั่งกินข้าวนำเดียวนะครับ โดยนั่งกินกับพื้นครับ อาหารการกินกับทางสมาคมผู้ไทโลก แล้วก็พี่น้องผู้ไทในอำเภอหนองสูงทุกหมู่บ้านนะครับ จะมีกับข้าวอย่างละหม้อนะครับ หมู่บ้านละหม้อ มาสู่เดียวกิน มาย่อพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีพี่น้องผู้ไทจังหวัดต่างๆ ก็จะมีอาหารมาเสริมนำ หลังจากนั้นก็เบิ่งการแสดงนะครับ เรียงลำดับต่อไปนี้นะครับ การแสดงเหยาเลี้ยงผีผู้ไทของสมาคมผู้ไทโลก การแสดงลงข่วงเข็นฝ้ายของสมาคมผู้ไทโลก การแสดงเครือข่ายผู้ไทโลกนครพนม ผู้ไทโลกอุดร ผู้ไทบึงกาฬ ผู้ไทร้อยเอ็ด ผู้ไทยโส ผู้ไทตำบลหนองห้างกาฬสินธุ์ ผู้ไทตำบลนาโศกมุกดาหาร ผู้ไทดำนะครับ อันนี้ไทดำจากสุพรรณบุรีนะครับ การแสดงผู้ไท สปป.ลาว ผู้ไทเวียดนามนะครับ การแสดงเยาวชนผู้ไท คำชะอี ฟ้อนคำชะอีฮุ่งเฮืองนะครับ เมืองสามถ้ำนะครับ ชมการแสดงเยาวชนผู้ไท เป่าปี่ผู้ไท โดยเด็กชายณัฐวัฒน์ อินาลานะครับ ซึ่งเป็นยุวทูตการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับ เบิ่งการแสดงเป่าปี่ผู้ไท กาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ นำโดยเด็กชายสรวิทย์ วรรณวงศ์นะครับ ผลงานชนะเลิศปี่ผู้ไท มหกรรมร้อยแก่นสารสินนะครับ นะครับ นี่คือกิจกรรมที่เฮามีการจัดในมื้อนั้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงเครือข่ายของผู้ไทโลก เป่าปี่ผู้ไท นายธนาพันธ์ นันทานะครับ ผู้ไทกุดแคนดอนนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านดอกเตอร์วิทยา อินาลา ก็จะมอบประกาศนียบัตรแก่เครือข่ายเยาวชนผู้ไทโลก แล้วก็ปิดงานนะครับ นี่คือกำหนดการทั้งหมดในงานวันผู้ไทโลกเทื่อที่ 13 อยู่อำเภอหนองสูงนะครับ ในวันที่ 10 มีนาคมนะครับ พี่น้องผู้เลอที่สนเจออยากมาร่วมงานก็เชิญนะครับ วันที่ 10 มีนาคม 2567 ครับ สวัสดีครับ